สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูนะคะ มาดู มีคุณ FC นะคะ คุณ FC มารำนะคะ มารำมาดูว่ามีกี่ท่านนะคะ มารำแก้บนนะคะ เพราะว่าบนขอนะคะ ขอสิ่งดีๆนะคะ ก็ได้สมใจนะคะ สมใจปรารถนา วันนี้ก็ได้มีโอกาสนะคะ มารำแก้บนนะคะ มาดูกันเลยค่ะ
ให้เอามาปลูกบริเวณนี้ค่ะ แล้วก็นี่มีชวนชมแต่ไม่สวยได้โตเด้อ
นี่นะคะ นางรำก็มากันแล้วนะคะ
เก็บมาจากบ้าน
เขามีอะไรก็จะมันน้อย มันน้อยเขามีเท่านั้นแหละ
ไม่ขีดเรามีไหม
ไม่ขีดมีไหมคุณล้อม คุณล้อม เราไปจุดมองไหนอยู่มีไหมอ่ะ ไอ้ลุงวางมีไฟแช็กเหรอ
ก็มาแล้วนะคะ นางรำ
เอายายเฉยๆแต่เป็นยา
วันนี้มาขอพรเนื่องจาก
ประสบความสำเร็จที่ขอปู่ไว้เรื่องการเงิน แต่ยังไม่ 100% แต่ก็ดีขึ้นแล้วนะ
แล้วก็จะแสงย้อนตานิดนึงนะคะ ไม่ คนที่ขยิกขยิกชอบให้ฟ้อนนี่อยู่ตรงนี้นี่
บ่
นี่นี่นี่แอดเฟื่องนี่
จ้ะ
เกี่ยวเสียโอ้ มาละมาละมาเร็วเร็วเร็ว FC ม่วนม่วนมาจังมา
จ้ะ
จะได้แบบคลายเครียดคลายเหนื่อย
แม่พ่อกับมามวนตา เป็นนางรำนางฟ้อนอยู่บ้านนั่นแหละ
โอ้ สุดยอดเลยค่ะ
เดี๋ยวนี้ก็ไปฝึกรำเหมือนเปิดงานกีฬาให้ลูกให้หลานอยู่ ค่ะ ไปซ้อม
โอ้ เชิญจ้า
เพราะว่าเป็น อสม. เด้ อะไรก็ต้องทำ
จำ
จะตั้งใจ
มีคนชิมด้วย FC นะ มาให้รำเนาะ มีรำ นางรำสี่ท่านนะคะ
มีกี่ท่านคะคุณแอน นางรำมีกี่ท่านคะ
สี่
สี่ท่านเนาะ สี่ท่านนะคะ นางรำ คุณแม่นะคะ ก็พาลูกหลานนะคะ มาไหว้นะคะ มาไหว้ ตามที่ป้าอรพูดนะคะ นี่ค่ะ
ให้คุณยายไหว้ก่อน
ก็ได้สมปรารถนานะคะ
โอ้ ตื่นเต้นโอ้ย
ที่มาขอนะคะ
หนูตื่นเต้น
ที่มาขอ
หนูตื่นเต้น
เราไม่เชื่อก็อย่าไปลบหลู่นะคะทุกท่าน สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ อยู่ในใจเรานะคะ เราคิดดีก็
ลูกหลานว่าก็เป็น
ก็มีแต่สิ่งดีๆนะคะทุกท่าน
ดีใจแฮง ขาที่เสียบให้มันลงลูก
อ้าว พร้อมหรือยังเนาะสาวๆ <laughs> นางรำ <laughs> นางรำมีแต่คนสวยๆนะคะ
นู่นนู่นนู่นไปปักนู่น
สวยงามมากเลยนะคะ นี่ก็4 โมงแล้วนะคะ 4 โมงแล้ว 4 โมงเย็นแล้วนะคะ 4 โมงเย็นแล้ว
ถอดรองเท้าด้วยค่ะ มาเร็ว ดีไหม ตีแรงๆก็ได้ลูก
ดูนะคะว่ามีใครบ้างนะคะ นี่นะคะ
ทำไมเขาต้องมัดผ้าใส่ด้วยคะ ทำไมเขาต้องมัดผ้า
จะได้แขวน
มาแล้ว
<laughs>
แม่คอยมานั่งเป็นเหรอ
กดให้ทุกคนเด้อ โอ้เมฆเนาะจ้า นี่ไปใส่ละ
นี่ที่อยู่ตรงกลาง ความห้องที่อยู่
อ๋อ จ้าเนาะ ฮะ จ้า รับอยู่บ่รับนะบ่ รับโลด อันที่หลงขอที่บ้าน
หน้าสอง
แต่ไม่100%ก็ดี คุณเน่งไม่ได้ จ้า
ห่างได้ห่างได้เปลี่ยน
ได้ดอกไม้ให้ด้วยได้หนึ่งเวียนนอกแล้วก็
ปีแล้ว
อันนี้สามอย่าง จ้า
ออนออนหันกล้องให้เอ็นหน่อย หันมาทาง
น่ารักเนาะ จ้า
เวียดนามเวียดนามมากเลย
จ้า
นิกนิก นิกมานี่มา
ขอขมาต่อหน้า องค์ปู่พ่อปาริจิตอุ้มชูให้เฟื่องฟูสมปรารถนา พร